รถจีนเนี่ยมาแรงมากนะ Toyota เองก็พยายามปรับวัสดุของเขาให้ดีขึ้น สิ่งที่พยายามเลียนแบบรถราคาแพงก็คือเนี่ยครับเบาะผู้โดยสารตอนหน้าก็ยังเป็นปรับมืออยู่ ไม่ยอมให้ไฟฟ้าคู่หน้ามาสักทีหนึ่งผมก็รอเขาอยู่ กับคู่แข่งเปรียบเทียบกันแล้ว ไม่ว่าจะเป็น WRV Jolion Mazda CX-3 MG ZS ตัว Hybrid Toyota อาจจะมีจุดเด่นนิดนึงก็คืออัตราเร่ง เมื่อเร็วนี้ Toyota ได้ทำการเปิดตัว Toyota All New Yaris Cross 2023 รถเครื่องยนต์ไฮบริดโดดเด่นด้านการออกแบบ แถมออปชั่นยังจัดเต็มทั้งในด้านอุปกรณ์ความปลอดภัย และอุปกรณ์อำนวยความสะดวกล้ำสมัยครบครัน สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับรายการขับรถขับของคนรักรถกับผมฉ่างอาคมรวมสุวรรณวันนี้ Toyota Motor Thailand นะครับจัดการทดสอบ Toyota Yaris Cross ให้กับสื่อมวลชนสายยานยนต์ เพื่อที่จะทดสอบสมรรถนะของ Crossover ไซส์เล็กที่แทรกอยู่กลางของ Corolla Cross เรามาดูกันครับ สำหรับรถทดสอบในวันนี้เนี่ยก็คือ Yaris Cross รุ่น Premium Luxury คือรุ่นท็อปทั้งหมดรวม 15 คันนะครับ สำหรับ detail ภายนอกของ Toyota All New Yaris Cross 2023 เริ่มจากคอนเซปต์ Urban Meet Adventure SUV ดีไซน์ภายนอกแบบ Solid and Dynamic เครื่องยนต์ 1.5 ลิตร Hybrid ราคาอยู่ที่ 899,000 บาทสำหรับรุ่น HEV Premium Luxury วันนี้เนี่ยทาง Toyota Motor ได้จัดการทดสอบให้กับสื่อมวลชน เราจะขับจากกรุงเทพมหานครบริเวณToyota Alive Space ที่บางนาเนี่ยมุ่งหน้าไปยังอำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ Toyota เคลมว่าประหยัดน้ำมันถึง 26 กิโลเมตรต่อลิตร ผลการทดสอบจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปดูกันได้เลยครับ หลังจากที่ออกสตาร์ทมาจากบางนานะครับจนมาถึงอุทยานแห่งชาติปราณบุรี รวมระยะทางทั้งหมด 255 กิโลเมตร Yaris Cross ครับ จุดเด่นก็คืออัตราสิ้นเปลืองอย่างแรกเลยที่ทุกคนอยากรู้ว่าเวลาเราขับจริงๆ ใช้งานปกติวิ่งทั่วไปเนี่ยทำได้เท่าไหร่ Toyota เคลมมา 26.3 กิโลเมตรต่อลิตรครับขับจริงๆอยู่ที่ประมาณ 23.5 กิโลเมตรต่อลิตรใช้ความเร็วต่อเนื่องก็ยังทำได้ 23 กิโลเมตรต่อลิตรนะถือว่าประหยัดใช้ได้ feeling ของการขับนะครับพวงมาลัยผมติดอยู่นิดนึงเขาออกแบบมาให้พวกมือใหม่ซึ่งไม่เร็วเกินไปผู้หญิงขับเนี่ยจะ control ได้ง่ายนะครับคือพวงมาลัยไม่ไวมากออกจะเฉยๆหน่อยๆแล้วก็น้ำหนักเนี่ยเบาไปนิดนึงบางคนอาจจะชอบ feeling นี้แต่ผมขับแล้วก็รู้สึกแปลกๆเพราะว่าพวงมาลัยเนี่ยมันมีระยะฟรีตรงกลางเยอะไปนิดนึงแต่สำหรับคนทั่วไปก็อาจจะไม่ได้สังเกตในจุดนี้นะครับช่วงล่างนะครับมีวาล์วกลไกวาล์วภายในเพื่อที่จะคอยซึมซับแรงสั่นสะเทือนถือว่าทำหน้าที่ได้ดีในระดับหนึ่งเลยทีเดียวการเก็บเสียงทำได้ดีครับวิ่งที่ความเร็ว100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนทางลาดยางปกติเนี่ยเงียบใช้ได้เลยแล้วก็พื้นที่ภายในโซนคนขับแล้วก็เบาะผู้โดยสารตอนหน้านั่งสบายครับเบาะหลังก็มีพื้นที่ในการวางขากับพื้นที่เหนือศีรษะพอสมควรถือว่าไม่อึดอัดมากนะครับส่วนวัสดุที่นำเข้ามาแล้วก็โทนสีเนี่ยภายในเนี่ยถือว่าใช้ได้แล้วนะครับมีทั้งเบาะปรับไฟฟ้าที่ตำแหน่งคนขับด้านหน้านะครับส่วนเบาะผู้โดยสารตอนหน้าก็ยังเป็นปรับมืออยู่ไม่ยอมให้ไฟฟ้าคู่หน้ามาสักทีหนึ่งผมก็รอเขาอยู่รถจีนเนี่ยเขาให้มาแล้วนะฮะไฟฟ้าคู่หน้าเลยซึ่ง Toyota เองก็ยังเป็นเบาะเฉพาะคนขับเท่านั้นเองที่ยังเป็นปรับไฟฟ้า8ทิศทางนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูทั้งภายนอกและภายในของเจ้า Toyota Yaris Cross คันนี้ว่ามีจุดไหนที่โดดเด่นน่าใช้ยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับ โอเคครับมาเริ่มมาที่ด้านหน้ากันก่อนเลยฉายานามครับกระโห้น้อยมาเหมือนเดิมครับนี่คือ single frame นะครับนี่คือกระจังหน้าหลอมรวมกับชิ้นเดียวกับกันชนไปเลยนะครับแล้วก็มีช่องดักอากาศตัวชุดกระจังเนี่ยเป็นพลาสติกสีดำเงาแบบ piano black นะครับไฟหน้าให้มาทั้งไฟ LED ทั้งด้านหน้าและด้านท้ายนะครับแล้วก็ไฟสปอตไลท์นะครับไฟตัดหมอก fog lamp เนี่ยนะครับก็เป็น LED นะครับมาดูที่ล้อครับรุ่น HEV Premium Luxury นะครับใส่ล้ออลลอยแล้วก็ยางนะครับเป็นยางโยโกฮาม่าเน้นนุ่มเงียบลดแรงต้านนะครับทำให้อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเนี่ยดีขึ้นแล้วก็ชายล่างนะครับพลาสติกกันกระแทกนะครับเนี่ยเป็นพลาสติกกันกระแทกที่ติดมากับชายล่างของบานประตูแล้วก็เหมือนเดิมครับ rack หลังคานะครับเป็นพลาสติกนะครับใช้สำหรับยึด rack เพื่อวางสัมภาระไว้ด้านบนแล้วก็ขาดไม่ได้จริงๆยุคนี้เสาอากาศครีบฉลามนะครับ มาดูส่วนท้ายกันบ้างครับรุ่นท็อปเนี่ยก็คือให้มาเยอะพอสมควรครับอย่างที่บอกนี่ไฟท้าย LED นะครับเป็น LED Full LED เลยทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นหลอดไฟเลี้ยวไฟเบรกแล้วก็ไฟหรี่เป็น LED ทั้งหมดฝาท้ายของรุ่นท็อปสุดนะครับราคาเฉียด900,000นะครับก็มาแล้วครับฝาท้ายไฟฟ้าสบายครับก็คือมีทั้งเซ็นเซอร์แบบคลิกแล้วก็แบบกดปุ่มนะครับสามารถที่จะโหลดของเข้าไปได้สิ่งที่พยายามเลียนแบบรถราคาแพงก็คือเนี่ยครับม่านบังสัมภาระนะครับมีมาให้แล้วก็พื้นที่ เก็บของของเขาดีไซน์ได้ดีครับนอกจากจะมีส่วนที่เรียบอยู่ด้านบนแล้วเปิดออกมาครับนี่ครับมีซุกซ่อนได้ด้วยนะครับเก็บรองเท้าหรือว่าของกระจุกกระจิกแล้วก็ บุโฟมสังเคราะห์มาให้นะครับเพื่อเก็บเสียงกันมันกระแทกกันดังกุ้งกังวัสดุจากที่ดูด้วยสายตา Toyota เองก็พยายามปรับวัสดุของเขาให้ดีขึ้นเพราะว่ารถจีนเนี่ยมาแรงมากนะครับใส่มาเต็มมากเลยพวกพลาสติกต่างๆเนี่ยเกรดดีมากเพราะฉะนั้น Toyota เองก็พยายามปรับรูปแบบของชิ้นส่วนต่างๆโดยเฉพาะพวกพลาสติกเนี่ยให้มีเกรดที่ดีขึ้นนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับว่าเจ้า Yaris Cross เนี่ยมีจุดเด่นอยู่ที่ตรงไหนนะครับ มาถึงงานตกแต่งภายในห้องโดยสารของ Yaris Cross นะครับท่านั่งของคนขับเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่ดีเลยทีเดียวก็คือการออกแบบ position seat หรือว่าตำแหน่งของคนขับเนี่ยการวางตำแหน่งพวงมาลัยก็ปรับได้4ทิศทางนะครับสูงต่ำแล้วก็ดึงเข้าดึงออกนะครับไกลใกล้ได้นะครับจุดที่ผมชอบก็คือคอนโซลครับทำเป็นแบบว่า คอนโซลที่มีรายละเอียดค่อนข้างซับซ้อนนะครับหุ้มด้วยวัสดุบุนุ่มนะครับเนี่ยครับเป็นหนังสังเคราะห์กับพลาสติกแล้วก็มีเส้นนำสายตาที่เรียกว่าสีฟ้านะครับคาดยาวตลอดแนวของแดชบอร์ดคอนโซลเนี่ยครับพวงมาลัยหุ้มหนังแท้นะครับแบบ3ก้านมีสวิตช์ multifunction มาให้นะครับทั้งสวิตช์ของตัวควบคุมความเร็วอัตโนมัติพร้อมฟังก์ชัน Stop and Go นะครับแล้วก็ปุ่มด้านซ้ายมือก็จะเป็นปุ่มควบคุมหน้าจอมอนิเตอร์ของคนขับนะครับเป็นหน้าจอ TFT LCD ขนาด 7 นิ้วเป็นมาตรวัดจอภาพที่บอกสเกลพลังงานของระดับแบตเตอรี่นะการใช้พลังงานของเครื่องยนต์และมอเตอร์แล้วก็ตัวเลขความเร็วเป็นดิจิตอลนะครับตัวเลข speed ความเร็วเนี่ยเป็นดิจิตอลส่วนจอกลางนะครับขนาด 10.1 นิ้วระบบสัมผัสรองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto แบบไร้สายอันนี้ดีเลยถือว่าเจ๋งเลยก็คือให้มาเต็มๆครับแล้วก็ช่องเชื่อมต่อนะครับมีทั้ง2 Type เลยคือ USB Type A แล้วก็ Type C ให้มาคนที่ใช้โทรศัพท์แตกต่างรุ่นกันก็จะได้ไม่ต้องแย่งกันชาร์จครับมีมาให้ทั้ง2 Type แผงประตูครับเนี่ยเน้นเลยครับ Piano Black นะครับเป็นวัสดุยอดฮิตคือพลาสติกสีดำเงานะครับมันทำให้ดูรถเนี่ยดูพรีเมียมขึ้นแล้วก็ที่จับเปิดประตูเนี่ยครับเป็นโครเมียมสีเงินนะครับแล้วก็มีสวิตช์กระจกไฟฟ้านะครับให้มาแล้วก็ปุ่ม center lock ต่างๆมาดูที่จอมอนิเตอร์กลางนะครับขนาด 10.1 นิ้วอย่างที่บอกก็คือให้มาทั้ง Android Auto และก็ Apple CarPlay แบบไร้สายอันนี้ดีเลยนะครับแล้วก็มีจอมอนิเตอร์ต่างๆของการทำงานระบบไฮบริดนะครับจะเห็นได้ว่ามีแบตเตอรี่อยู่ตรงกลางรถนะครับแล้วก็มีมอเตอร์ไฟฟ้ามีเครื่องยนต์นะครับปัจจุบันเนี่ยรถเดินเบาอยู่ด้วยพลังงานจากแบตเตอรี่นะครับเลี้ยงแอร์คอมแอร์ซึ่งเป็นคอมแอร์ไฟฟ้าด้วยนะครับเครื่องยนต์ดับก็ไม่มีปัญหาเรื่องไอเย็นเพราะว่ามันเป็นคอมแอร์ไฟฟ้าเกินไฟจากแบตเตอรี่นะครับ อันนี้ถือว่าดีเลยทีเดียว แล้วก็มาดูครับนี่อีกตำแหน่งหนึ่งก็คือระบบการดูว่ามุมองศาของรถเวลาลุยทางวิบากนะครับ ว่ามุมเงย มุมยกเนี่ยมันขนาดไหนนะครับ แล้วก็มี Tire Pressure Monitoring นั่นคือระบบวัดแรงดันลมยางทั้ง 4 ล้อเลยครับ อันนี้สำคัญมากก็คือเราจะเห็นได้ว่าลมยางด้านไหนอ่อนเขาก็จะเตือนขึ้นมา แต่ตอนนี้มันก็อยู่ในเกณฑ์ที่พอดีนะครับ มีระบบแจ้งเตือนแรงดันลมยางมาให้ด้วย นะครับ จอกลางก็ระบบสัมผัสก็ถือว่าใช้งานได้เร็วครับเนี่ยครับ Activate ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ กดไปก็มาเลย เครื่องเสียงก็ให้ Pioneer มาเลยทีเดียวครับ อันนี้ถือว่าดีฮะเป็นรถเล็กที่มีเครื่องเสียงใช้ได้เลย ไม่ต้องไปดิ้นรนติดใหม่ว่างั้นเนอะของติดรถมาก็ฟังได้ครับ Toyota Safety Sense ออกแบบระบบความปลอดภัยที่ครอบคลุมนะครับ ก็คือเวลาที่รถเคลื่อนตัวอยู่เนี่ยเราไม่สามารถที่จะปรับการตั้งค่าต่างๆของหน้าจอได้ เพราะต้องการให้คนขับเนี่ยมีสมาธิกับถนนกับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้ามากกว่าที่จะมาวุ่นวายกับการปรับค่าต่างๆของจอนะครับ เราต้องจอดรถให้สนิทก่อน ถึงจะตั้งค่าต่างๆของการใช้งานได้ครับแล้วก็ปุ่มแอร์ครับ ปุ่มแอร์เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับ ใช้งานง่ายครับ ช่องแอร์ก็เป็นแบบทรงสี่เหลี่ยมคางหมูครับ ให้มา 4 ช่องนะครับ แล้วก็มีไฟฉุกเฉินอยู่ตรงกลาง อันนี้ถือว่าวางตำแหน่งไฟฉุกเฉินออกมาได้ดีครับ คืออยู่ในลักษณะที่อยู่ตรงกลางเลยสังเกตได้ง่าย แล้วก็กดใช้งานได้อย่างรวดเร็ว จุดเด่นของ Yaris Cross ที่สำคัญก็คือมีใบปัดน้ำฝนหลังมาให้ อันนี้ทำออกมาเอาใจคนที่ขับรถท่ามกลางสายฝนแล้วก็ลมตีย้อนครับ ถ้าไม่มีปัดน้ำฝนหลังครับ กระจกบานหลังฝาท้ายเนี่ยมันจะเลอะเทอะมากทำให้เรามองไม่เห็นด้านหลัง แล้วก็ sunroof panoramic roof นะครับอย่างที่บอกนะครับ ก็คือเปิดได้เฉพาะตัวม่านอย่างเดียว เราไม่สามารถที่จะยกตัวกระจกเพื่อให้ลมเข้ามาได้ เป็นข้อดีอีกจุดหนึ่งก็คือช่วยแก้ปัญหาเรื่องน้ำซึมเวลาที่ใช้งานไปนานๆนะครับมันไม่มีซีลยาง ในเมื่อไม่มีซีลยางน้ำก็ไม่รั่ว แต่มันไม่สามารถที่จะเปิดเพื่อรับลมเข้ามาได้ เปิดได้แค่เอาแสงเข้ามาได้อย่างเดียวแปลกดีเหมือนกันฮะ มาดูที่เบาะหลังของเจ้า Yaris Cross กันนะครับ โอ้โห ไม่น่าเชื่อ ปิดประตูปุ๊บ เฮ้ย มันกว้างนะครับเนี่ย มันนั่งสบายเลยเนี่ยดูครับ ผมสูง 174 เซนติเมตรนะครับเนี่ยมีพื้นที่วางขาเนี่ยเหลือเฟือเลย เอาขาซุกเข้าไปใต้เบาะหน้าหน่อยก็นั่งได้สบาย เบาะเนี่ยปรับได้นิดหน่อยครับ ก็คือเนี่ยนะครับ ปรับพนักเขาได้นะครับ ถ้าไม่มีคนนั่งตรงกลางนะครับ ก็มีที่วางแขนนะครับ แล้วก็พร้อมกับจุดวางแก้วน้ำมาให้ด้วย มีช่องเก็บของมาให้ทั้งเบาะผู้โดยสารตอนหน้านะครับเนี่ยของเบาะคู่หน้านะครับมีมาตำแหน่งเดียวของเบาะคนขับไม่มี แล้วก็นี่ครับเป็นรถเล็กที่ใส่ใจในเรื่องความเย็นของห้องโดยสารครับ มีแอร์หลังมาให้ด้วยนะครับ โอ้โหซันรูฟก็กว้างนะกินมาถึงพื้นที่ข้างหลังนี้เลย นะครับด้วยขนาดของฐานล้อที่ยาวขึ้นทำให้มีพื้นที่วางขาเพิ่มมากขึ้นและด้วยความที่เป็นรถยนต์อเนกประสงค์หลังคาเขาก็จะสูงกว่ารถเก๋งทั่วไปนิดนึงนะครับทำให้มีความโปร่งโล่งพอสมควรเนี่ยฮะยังเหลือพื้นที่เหนือศีรษะอีกพอสมควรแล้วก็ Toyota ออกแบบให้ในโซนนี้นะครับเว้าขึ้นไปข้างบนหน่อยเพื่อเปิดพื้นที่กับหัวกระบาลของผู้โดยสารตอนหลังอีกนะครับก็ทำให้โปร่งโล่งแล้วก็มีเนี่ยไฟ อ่านหนังสือนะครับให้มาข้างหลังด้วยเป็นห้องโดยสารของรถเล็กที่มีพื้นที่ผมกล้าบอกได้เลยว่ามากกว่ารถคู่แข่งนะครับลองนั่งดูแล้วนั่งสบายแล้วก็วัสดุหุ้มนะครับเบาะเบอร์เขาเนี่ยใช้ได้เลยฮะตำแหน่งก็ดีแล้วก็มีที่รองต้นคอนะครับสามารถที่จะปรับระดับได้นะครับเนี่ยปรับสูงต่ำได้ นะครับมีหมอนสักใบนี่หลับยาวเลยฮะ ใช้ได้เลยครับ สรุปรวมประสิทธิภาพสมรรถนะและก็อัตราสิ้นเปลืองนะครับให้กันเป็นคะแนนกันเลยดีกว่านะฮะอย่างแรกเลยคือระบบส่งกำลังครับทั้งเครื่องยนต์และเกียร์อันนี้ถือว่าทำออกมาได้ดีอัตราสิ้นเปลืองเนี่ยทำออกมาโดดเด่นมากคือขับยังไงก็ตามทีก็คือกินแค่23 กิโลเมตรต่อลิตรเมื่อกี้ก็ใช้ความเร็วสูงต่อเนื่องอยู่ที่ระดับ140 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพื่อที่จะไล่ขบวนให้ทันเพราะผมออกมาช้านะฮะก็ใช้ความเร็วค่อนข้างสูงแต่ก็ยังทำได้23 กิโลเมตรต่อลิตรถือว่าใช้ได้อันนี้ให้8เต็ม10นะครับทั้งเครื่องยนต์และเกียร์ส่วนช่วงล่างถือว่าในรถราคา 900,000 อ่ะอยู่ในระดับกลางๆให้สัก7คะแนนนะฮะเจ้า MacPherson strut หน้ากับ torsion beam หลังเนี่ยก็คือรองรับการสั่นสะเทือนได้ดีในระดับหนึ่งแต่เมื่อเจอกับถนนที่เป็นรอนฮะรถยังมีอาการโยนตัวอยู่บ้างซึ่งก็เป็นสไตล์ของรถยนต์ที่มีราคาไม่ถึงล้านนะก็จะเซ็ตช่วงล่างมาออกมาในลักษณะนี้กับคู่แข่งเปรียบเทียบกันแล้วก็ไม่หนีกันเท่าไหร่ฮะไม่ว่าจะเป็น WRV Jolion หรือว่า Mazda CX-3 นะครับแล้วก็ MG ZS ตัวไฮบริดขับเหมือนกันนะไม่แตกต่างกันมากเท่าไหร่ครับ Toyota อาจจะมีจุดเด่นนิดนึงก็คืออัตราเร่งผมชอบเครื่องยนต์ที่แม้จะเล็กแต่ก็ตอบสนองได้ดีเวลากดคันเร่งนะรถก็พุ่งออกไปตามแรงส่งของมอเตอร์กับเครื่องยนต์ที่ร่วมกันประสานการทำงานในระบบขับเคลื่อนไฮบริดนะครับในจุดนี้อาการโคลงตัวอยู่บ้างเมื่อเจอผิวถนนที่ไม่เรียบห้องโดยสารขนาดเขาก็เล็กกว่า Corolla Cross อยู่พอสมควรใหญ่กว่ารถรุ่นน้องที่ขายดีอย่าง Yaris Ativ เนี่ยไม่มากแต่มีพื้นที่ที่เขาออกแบบมาเนี่ยเพื่อเก็บสัมภาระท้ายเพื่อการโดยสาร 5 คนแต่จริงๆแล้วนั่ง 4 คนจะสบายกว่านะครับเบาะหลังเนี่ยไปนั่ง 3 คนแล้วรถพื้นที่เนี่ยค่อนข้างมีจำกัดก็คือจะนั่งไม่สบายที่ควรเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นรถ 4 ที่นั่งเนี่ยจะเหมาะที่สุดนะครับพื้นที่ภายในห้องโดยสารกับอุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆนานาเทียบกับราคาแล้วถือว่าทำออกมาได้ดีอันนี้ผมให้8เต็ม10ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวเจ้า Toyota Yaris Cross รุ่นท็อปนะครับ HEV Premium Luxury ราคา 899,000 บาท และสำหรับวันนี้รายการขับรถขับของคนรักรถก็หมดเวลาลงแล้วนะครับ อย่าลืมติดตามเราได้ในช่องทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 ทุกๆเช้าวันอาทิตย์ และทางไทยรัฐออนไลน์ทุกช่องทาง สวัสดีครับ